เล็งต่อไปเล็งต่อไปย่อสูงเสมอกันหรือยัง เอา
เนี่ยต้องเอาน้องไปใส่เนี่ย
ได้ฝึกอ่ะ
เอาเล็ง นมแต่แน่ปัดเลย มันจะละใส่เลย ใส่เลย
พร้อม
One. If you finish unload
Finish.
Show clear.
2 นัด
Safe.
เวลาจะยิงก็ปลด safe
ได้รับสัญญาณ กด safe
จะยิงตัวไหนหมายตาไว้เลย
Are you ready? Stand by.
วิ่งไปวิ่งไปดูดี
เกินแล้วเว้ย Show clear Clear โอเค
รอน้องอยู่กัน
If you finish unload, show clear. Clear hammer down. 1330
เย้ที่หนึ่ง
ดึก ดึก ยามดึกนอนก็มารับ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 จวนเมียตะแม่มันซาดึกซาดึกซาดึกซอยเลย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 ตับเลยตับเลยตับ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 เลยตับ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 ตับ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 ซอยจีนซาซอยเลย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 ตับเลยตับเลยตับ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 เลยตับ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 ตับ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 ซอยจีนซาเป็นปัจจัยต้องเอาหัวดีปัจจัยบรรเทาต้องปัจจัยสี่หนึ่งเหล้าและสองบุหรี่และสามและสี่ เลยชวนน้ำเมียของเขาชวนกันมาเอามาเอาเอาจีนมาซาขยุ่มขยำดีๆมาซอยที่ที่มันถึงจะเข้าท่าดึกตึงเพชรตึงลำได้กินเฮียกำซองเฮากระซิบขันคืนนี้มันเข้าที่จวนน้องคนดีซองเฮามาเยี่ยสาดึกตึงเพชรตึงลำได้กินเฮียกำซองเฮากระซิบขันคืนนี้มันเข้าที่จวนน้องคนดีซองเฮามาเยี่ย ซอยเลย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 ตับเลยตับเลยตับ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 เลยตับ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 ตับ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 ซอยจีนซาซอยเลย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 ตับเลยตับเลยตับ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 เลยตับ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 ตับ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 ซอยจีนซาตับตับตาดับตับซอยจีนซาตับตับตับตาดับ ตับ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 ตาดับตับซอยจีนซาตับตับตับตาดับ ให้มันลำลำกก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 สองเฮามาตำพริกลาบแหงมันดีแต่นะพอเฮือนเป่าไว้ยากยากมันตึงม้วนตึงมันตอนซอยขั้วในเยซาดึกมันดีแต่ เลยชวนน้ำเมียของเขาชวนกันมาเอามาเอาเอาจีนมาซาขยุ่มขยำดีๆมาซอยที่ที่มันถึงจะเข้าท่าดึกตึงเพชรตึงลำได้กินเฮียกำซองเฮากระซิบขันคืนนี้มันเข้าที่ชวนน้องคนดีซองเฮามาเยี่ย